สวัสดีค่ะ สวัสดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์นะคะ อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ นับถอยหลังแล้วนะ นับถอยหลังแล้วนะคะ จะเทศกาลสงกรานต์แล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะ นุ่มก็เลยนะคะ จับชุดเซ็ตค่ะ เป็นผ้าถุง free size นะคะ ผ้าถุง free size นะคะ ใส่ได้ตั้งแต่นะคะ คุณลูกค้านะคะ ที่เอว 24 นิ้วนะคะ จนถึงเอว 38 เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เพียงแค่คุณลูกค้านะคะ นุ่มจะแถมตะขอนะ นุ่มจะแถมตะขอไปให้ 2 ชุดนะคะ ติดด้านในแล้วก็ติดด้านนอกนะคะ คุณลูกค้าค่ะ และที่สำคัญคือนุ่มแถมสบายให้ด้วย สบายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แถมสบายให้ 1 ผืนด้วยนะคะ ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ชุดละ 1,290 บาท 1,290 บาท ได้อะไรบ้าง ได้ผ้าถุง free size นะคะ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคลน ผ้าฝ้ายหมักโคลนดูด้านในค่ะ อาจผ้ากาวให้อย่างดี อาจผ้ากาวให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะ 1,290 บาทนะคะ 1,290 บาท แถมสบายให้ด้วยนะคะ ปกติราคาเต็มชุดนี้นะ ชุดนี้นะคะ ขอบอกเลยว่า 1,590 บาท ปกติ 1,590 บาทค่ะ จัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์งานบุญนี้นะคะ อยากให้คุณลูกค้านะคะได้มีนะคะ ผ้าถุงสวยๆนะคะ พร้อมผ้าสบายเนาะ เอาไปใส่ได้เลยนะ คุณลูกค้ามีเสื้อสีพื้นนะคะ มีเสื้อสีพื้นไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าฝ้ายเสื้อผ้าไหมนะคะ หรือว่าเสื้อลูกไม้นะคะ และที่สำคัญนะสาวๆวัยรุ่นวัยรุ่นนะคะ ก็ใส่กับเสื้อ crop เสื้อ crop สีขาวนะคะ เสื้อ crop เสื้อยืดได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ รับชุดนี้นะคะ สีกรมค่ะ แจ้งมาเลยนะคะ สีกรม 1,290 บาท บริการจัดส่งฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านค่ะ จัดโปรโมชั่นถึงวันที่ 15 เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้านะ คุณลูกค้าค่ะรีบๆโทรเข้ามาเลยค่ะ 0890416008 หรือว่าแอดไลน์ค่ะ MALI0416 ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ รับชุดสีกรมค่ะ แจ้งเข้ามาได้เลยค่ะ 1,290 บาทค่ะนุ่นจะแถมตะขอไปให้ 2 ชุดนะคะ คุณลูกค้านะคะ ติดได้เลยค่ะ ติดเองได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ตัวนี้นะคะต้องขอแจ้งก่อนว่าเป็นผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ มัดหมี่ทอเครื่อง2ตะกอนะคะ คุณลูกค้าขาสวยๆพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ คุณลูกค้านะคะ สามารถซักเครื่องได้สีไม่ตก ซักเครื่องได้สีไม่ตกและที่สำคัญคือใส่สบายมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าชื่นชอบนะคะ สีกรมรับสีกรมโทรมาเลยค่ะ 0890416008 หรือว่าแอดไลน์ค่ะ MALI0416 ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งให้กับคุณลูกค้าทุกท่านแล้วค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ